สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ 30 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน มีเตะกันอยู่ 4 คู่นะฮะ เริ่มกันที่สิงห์บลูเชลซีครับ แพ้คาบ้านให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 2-5 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยได้ 2 ประตูจากคริสเตียนพูลิซิกนาทีที่ 27 แล้วก็เมสันเมาท์นาทีที่ 71 ฮะ ซึ่งจุดเปลี่ยนนั่นก็คือตอนต้นเกมเตียโกซินวาเนี่ยโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ทีมเยือนซันโวไปถึง 5 ประตูจากมาเทอุสเปเรล่ายิง 2 เม็ดครับนาทีที่ 45 บวก 2 แล้วก็บวก 4 คาลัมโรบินสันครับยิง 2 ประตูเช่นกันนาทีที่ 63 และก็ทาง 90 บวก 1 นะฮะแล้วก็อีก 1 ประตูมาจากเอ็มบายเดียเน่นาทีที่ 68 ครับเรียกได้ว่าช็อกสำหรับแฟนสิงห์บลูเลยทีเดียว ลีดส์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากแจ็คแฮริสันนาทีที่ 12 แล้วก็ฟิลจากิก้าของเชฟยูเนี่ยทำเข้าประตูเองในนาทีที่ 49 ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเบนออสบอร์นนาทีที่ 45 บวก 2 เลสเตอร์ก็แพ้ให้กับทางแมนซิตี้ไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเบนจามินเมนดี้นาทีที่ 58 แล้วก็กาเบรียลเชซุสนาทีที่ 74 ปิดท้ายด้วยอาร์เซนอลครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 0-3 ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากดิโก้โชต้าครับยังคงฟอร์มร้อนแรงครับยิง 2 ประตูนาทีที่ 64 และก็ 82 ส่วนอีก 1 ลูกมาจากโมเมดซาร่านาทีที่ 68 นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นำโด่งครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 74 คะแนนใกล้แชมป์ไปเรื่อยๆแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทิ้งอันดับ 2 อย่างแมนยูไปถึง 17 คะแนนด้วยกันเลสเตอร์ก็อยู่ที่ 3 เหมือนเดิมครับหลังจากแพ้ไปอยู่ที่ 56 คะแนนเชลซีก็อยู่ที่ 4 ครับแพ้ไปก็มี 51ลิเวอร์พูลขยับมาอยู่ที่ 5 ครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 49 คะแนนในขณะที่อาร์เซนอลก็อยู่ที่ 9 เหมือนเดิมครับมี 42 โดยที่มีลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ 10 ครับมี 42 คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแล้ว ขณะที่ 2 ทีมท้ายตารางที่เตะไปเมื่อคืนครับเวสต์บรอมตอนนี้ยังได้ลุ้นอีกเครื่องหนึ่งฮะยังอยู่ที่ 19 ของตารางก็จริงครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 21 คะแนนก็ห่างจากนิวคาสเซิลโซนปลอดภัยเนี่ย7คะแนนด้วยกันส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าโอ้โหเตรียมตัวบ๊ายบายครับยังอยู่อันดับบ๊วยครับตอนนี้เก็บไปแค่ 14 คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นโมเมดซาร่าจากลิเวอร์พูลที่ยิงไป 18 ประตู โปรแกรมอีก 6 คู่ที่เหลือนะฮะก็จะมีวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนครับดึกๆมีเซาแธมป์ตันเจอเบิร์นลีย์นิวคาสเซิลพบสเปอร์แอสตันวิลล่าเจอฟูลแลมแล้วก็คู่ดึกเป็นแมนยูเจอกับไบรตันส่วนคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 6 เมษายนมี 2 คู่เอเวอร์ตันเจอพาเลซแล้วก็วูฟจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด